เอ๊ะที่นี่ที่ไหนนะ ทำไมเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้ล่ะ ดูผู้คนสิ แต่งตัวด้วยชุดโบราณกันทั้งนั้นเลย คล้ายชุดของเราเลยนะเนี่ย ผู้หญิงก็นุ่งโจงกระเบน มีผ้าคาดอกด้วย ดูข้าวของเครื่องใช้แล้ว อืม ที่นี่ต้องเป็นห้องครัวแน่ๆเลย มีทั้งหม้อดินเผาวางเรียงรายกันหลายใบ มีทั้งที่ใช้งานแล้ว แล้วก็ยังไม่ใช้งาน หุยนั่นเตาถ่านนี่นา นี่เราย้อนเวลามาเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ
มายืนทำอะไรอยู่เหรอไปตะเตรียมอาหารกันดีกว่า
เอ่อ แล้ววันนี้ทำอะไรเหรอคะ
วันนี้เราจะทำแกงมัสมั่นไก่
อ๋อ อืม แล้วนี่เขาทำกันยังไงเหรอคะ
อ๋อ ไม่เคยทำใช่ไหมคะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวช่วยบอกวิธีการทำทุกขั้นตอนให้เลยได้ไหมคะ
อ่าได้ได้จ้ะอันนี้เดี๋ยวจะเริ่มจากเครื่องปรุงน้ำพริกแกงก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นกะปิ นี่นะคะกะปิค่ะ
กะปิเหรอคะ แล้วทำไมกะปิถึงมีใบใบตองอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
อ๋อเวลาใช้นะคะกะปิเนี่ยเราจะต้องเอาไปห่อใบตองแล้วก็
ค่ะ
ย่างไฟให้หอมซะก่อนเพื่อให้กะปิสุกเวลาตำแล้วจะได้ไม่เหม็นคาว
โอ้ต้องไปย่างไฟก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะย่างไฟนะต่อไปอันนี้ก็ต้องย่างไฟเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
หัวหอมค่ะ
หัวหอมก็นำไปย่างไฟก่อนเหมือนกัน
ค่ะทีนี้เราต้องทั้งเปลือกนะคะ
ทั้งเปลือกด้วยเหรอคะ
อ่าเราย่างเสร็จแล้วถึงจะมาแกะ
อ๋อทำไมอะคะอ๋อ
จะได้กลิ่นหอม
จะได้มีกลิ่นหอม
ค่ะ
อืม
เอออันนี้เป็นมะขามเปียกนะคะ
มะขามเปียก
ค่ะเราผสมน้ำอุ่นไว้
ค่ะนี่อะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นเครื่องเทศของแกงมัสมั่นนะคะซึ่ง
อืม
จะมีมากมายกว่าแกงทุกชนิด
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนเครื่องปรุงเล็กๆอันนี้คือเราเรียกว่ายี่หร่า
ค่ะ นี่ล่ะ
ค่ะ
โอ้
นี่คือจะเป็นเอ่อกลิ่นที่เป็นรสเป็นกลิ่นเฉพาะของแกงมัสมั่นเลยอันนี้คือลูกผักชีนะคะ
ลูกผักช
ค่ะลูกผักชีเม็ดผักชีที่เราทานลูกต้นผักชีที่เราทานอันนี้คือเม็ดของเขา
ี อันนี้คือเม็ดเหรอะคะอ๋ออืมเม็ดเหมือนกันเลย
ค่ะเม็ดค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้เป็นพริกไทยนะคะ
พริกไทย
อันนี้จะเป็นถั่วคั่วเนี่ย
ค่ะ
ใส่เคี่ยวจนถั่วเปื่อยนะสีของแกงมัสมั่นเนี่ยจะต้องสีแดงแบบนี้อันนี้คือพริกนะคะพริกแห้ง
ค่ะ พริกแห้ง
ที่เราโขลกอย่างละเอียดอันนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะอันนี้เป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลปึกน้ำตาลปึกที่เราเอามาขูด
เป็น โอ้ เหมือนเนยแข็งเลยค่ะ
อ๋อนี่เราต้องขูดก่อนนะมาใช้อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำน้ำเคยค่ะ
น้ำเคยคืออะไรคะ
น้ำเคยก็คือน้ำที่ได้จากเคยเคยก็คือที่เราทำทำกะปิอะค่ะ
อ
น่ารับประทานื อันนี้เป็นหัวกะทินะคะเป็นหัวกะทิ
อืมหัวกะทิใช่ไหมคะ
อันนี้คือหางกะทิ
ค่ะ
คือคั้นหลังจากคั้นครั้งแรกใช้สำหรับทำเป็นน้ำแกง
อืม อันนี้เป็นน้ำแกงนะคะ
ค่ะเป็นน้ำแกงในแกงมัสมั่นเนี่ยก็จะมีใส่ผักด้วย
อ่า ค่ะ
นะคะอ่าผักอย่างแรกก็ได้แก่ หอมฝรั่งมันฝรั่งค่ะ
มันฝรั่ง
ใช่ค่ะ
แล้วสมัยนี้มีมันฝรั่งแล้วเหรอคะ
ในสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็จะมีแขกชาวต่างชาติ
อ
นะคะมีแขกเปอืร์เซียมีหลายชาติ
ม ค่ะ
ที่มาติดต่อกับไทย
ค่ะ
ก็จะนำพวกนี้มาด้วย
เข้ามาด้วยอืม
ค่ะ
ท้ายก็ขาดไม่ได้ก็คือไก่นั่นเองอ๋อ
คือไก่ค่ะ คือไก่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปต้องลงมือทำแล้วล่ะค่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเครื่องปรุงพริกแกงกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เริ่มจาก
เริ่มจากอันนี้นะคะตำพริกก่อน
ตำพริกก่อนนะคะ
ต้องใส่เกลือนิดนึง
อ๋อตำพริกคู่กับเกลือนะคะ
ค่ะเพื่อ ตำจนพริกละเอียดเนียน
อืมเนียนเท่ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนี่ใส่อะไรต่อคะ
ใส่เครื่องเทศแห้งนี้ก่อน
ใส่เครื่องเทศแห้งนี่ใช่
ค่ะทีละอย่างนะคะ
เริ่มจาก
อันนี้นะคะแข็งหน่อยเอาเริ่มเอานี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ใส่ก่อน ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
ลูกผักชี
ค่ะ
อันนี้เราตามด้วยยี่หร่าไปเลยเพราะว่าอันนี้เล็กๆนะคะยี่หร่านี่เขาจะใช้แค่หนึ่งในสามของลูกผักชีเท่านั้นเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นเครื่องเทศที่เปียกก็คืออันนี้
ค่ะ คะ อ๋อเมื่อกี้เครื่องเทศแห้งไปแล้ว
เพราะถ้าถ้าใส่อันนี้ก่อนก็จะตำยากน้ำพริกก็จะเด่นออก
ค่ะ อื ม เป็นเครื่องเทศเปียกนะคะ
ก็อันนี้ตามสัดส่วนก็ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากเท่าไหร่
ยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งคือ
นะ
กะปิ
อันนี้อย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็เขาจะใส่เวลาตำตำพริกแกงเขาจะใส่อันนี้ทีหลังทุกอย่าง
อืมทำไมอะคะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เขาจะใส่เวลาตำเนี่ย เขาจะดมกลิ่น
อืม
จะดมกลิ่นว่ากลิ่นมันพอเพียงหรือยัง
อ๋อ
เราไม่มี มาตราตวงวัด
ค่ะ
ใช้วิธีกะเอาแล้วก็ดมกลิ่น
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี้ โขลกเข้ากันเสร็จแล้ว
อันนี้
อืมแล้ว
ลองดมดูสิ
ขอลองดมดูนะคะ อืม หอมนะคะ กลิ่นยี่หร่าก็เด่นขึ้นมาเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะนำไปปรุงกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ